เพราะนี่ไม่ใช่การเคลือบแข็งธรรมดา แต่เป็นการเคลือบที่ยืดหยุ่นและให้ตัวได้ คล้ายกับฟิล์มกันรอย PPF แถมยังป้องกันน้ำขั้นสุด ด้วยค่ายกตัวสูงถึง 120 องศา ผลลัพธ์คือ ล้างง่ายคราบไม่เกาะ น้ำโดนลมก็ปลิวออกไปเอง และที่พิเศษสุดๆ มาพร้อมของแถมแบบจัดหนัก ทั้งฟิล์มกันรอยฝากระโปรงหน้า กันชนหน้า ฟิล์มใสกันรอยภายใน และฟิล์มใสกันรอยจุดเสี่ยงรอบคัน และขอปิดท้ายด้วยฟิล์มกรองแสงตัวท็อป บาวฟุ้งรุ่นแอนตาร์ติก้าค่ะ ด้วยนวัตกรรม double เซรามิกคูณ 2 ที่ช่วยสะท้อนป้องกันรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง 99%ช่วยลดความร้อนจากแสงแดดได้อย่างชัดเจน ทำให้ห้องโดยสารเย็นสบายขึ้นทันตา และที่พิเศษ ฟิล์มยังคงความใสเคลียร์ ให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมทั้งกลางวันและกลางคืน มองชัดสบายตาปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ครบจบในที่เดียวจริงๆ ทั้งความสวย เงาฉ่ำ และการปกป้องรอบด้าน ถ้าพี่ๆ คนไหนสนใจอยากดูแลรถให้ดูดีแบบนี้นะคะ มาได้เลยนะคะที่ Prosteam KORAT ยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยค่ะ